สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาการจัดการสื่อสารการตลาดสำหรับบทที่ 8 การวางแผนการใช้สื่อ จะศึกษาเกี่ยวกับความหมายของสื่อโฆษณา การวางแผนการใช้สื่อ วิธีเลือกใช้สื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ความสำคัญของพฤติกรรมผู้บริโภค ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค ความจำเป็น 5 ขั้นของมาสโลว์ ประเภทของแรงจูงใจ กระบวนการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค และขั้นตอนในการสร้างแผนการตลาดดิจิทัล ปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบท เพื่อทบทวนบทเรียนออนไลน์ สื่อโฆษณาหมายถึง เครื่องมือทางการตลาดชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มีหน้าที่นำพาข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับรู้ และเกิดความต้องการสินค้า ผู้โฆษณาจึงมีความจำเป็นต้องเลือกใช้สื่อโฆษณาให้เหมาะสม สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภค เพื่อใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การวางแผนการใช้สื่อนะคะ เป็นกระบวนการเพื่อควบคุมกำกับข่าวสารการโฆษณาไปยังกลุ่มเป้าหมาย ในเวลาและสถานที่ด้วยการใช้ช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม กลมกลืนเป็นกรอบการวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการพิจารณาตัดสินใจการใช้สื่อ การวางแผนการใช้สื่อจะช่วยให้สามารถตอบคำถามหลักของการสื่อสารการโฆษณาดังนี้ค่ะ 1. ใครคือกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเข้าถึง 2. เมื่อไรและที่ไหนที่ต้องการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย 3. ควรเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากน้อยเพียงใด คำถามที่ 4 จำเป็นต้องเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายบ่อยเพียงใด และคำถามสุดท้าย จะต้องลงทุนมากน้อยแค่ไหนกับการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย จึงจะสามารถนำข่าวสารการโฆษณาเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สำหรับขั้นตอนการวางแผนการใช้สื่อนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ จะต้องทำการวิเคราะห์ตลาด แล้วก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายของตลาดเสียก่อนนะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร ขั้นตอนที่2นะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ในการใช้สื่อ 3. การพัฒนากลยุทธ์การใช้สื่อ 4. การประเมินผลและการติดตามผลการใช้สื่อ วิธีการเลือกใช้สื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ พิจารณาดังนี้นะคะ 1. การครอบคลุมและความคุ้มค่า การเลือกใช้สื่อในกรณีต้องการใช้ซื้อสื่อ ผู้วางแผนจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า เทียบกับความครอบคลุมในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคนะคะ วิธีการเลือกใช้สื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายวิธีที่2นะคะ เรื่องของความถี่ การเลือกใช้สื่ออย่างเหมาะสมจะต้องคำนึงถึงความถี่ของข้อมูลในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ 3. เรื่องของความต่อเนื่องค่ะ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการนำเสนอที่แตกต่าง ไม่นำเสนอในแบบเดิมๆ 4. การคัดแยกความหลากหลายของสื่อ สื่อโฆษณาทุกสื่อมีข้อดีมีข้อจำกัด มีรูปแบบและแนวทางการนำเสนอ มีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน ดังนั้นนักการสื่อสารที่ดีต้องติดตามความเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงของสื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว 5. การให้ความสำคัญต่อสื่อบุคคล เนื่องจากสื่อบุคคลสามารถโน้มน้าวทัศนคติ สร้างการยอมรับ โดยเฉพาะผู้นำทางความคิดเห็นในสาขาวิชาชีพต่างๆ เช่น ในสถานการณ์โควิด -19 คุณหมอก็จะเป็นผู้นำทางความคิดที่สำคัญที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชน 6. ความเข้าใจในกลไกและความเฉพาะของแต่ละสื่อ ผู้วางแผนสื่อต้องเข้าใจกลไกการเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมตามโอกาสและช่วงเวลา การเปิดรับสื่อทุกรูปแบบจะทำให้เข้าใจและสามารถเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมได้ 7. การเยี่ยมเยียนและเข้าถึงตัวบุคคลที่ต้องการจะสื่อสารด้วย เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและมีความนิยม เช่น นักการเมืองในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งจะเข้าไปเยี่ยมเยียนชุมชน เพื่อหาคะแนนเสียงเป็นต้น 8. การสาธิต การได้มีประสบการณ์กับสินค้าของกลุ่มเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ ถือว่าเป็นการสื่อสารที่ทำให้เห็นผลได้ทันทีและสามารถดึงความสนใจได้มากทีเดียว 9. การเชื่อมความสัมพันธ์กับองค์กร บุคคล หรือสถาบัน เช่น หอการค้า สมาคม สถาบันต่างๆ เหล่านี้จะช่วยเป็นผู้บอกผู้แนะนำแก่ผู้ที่มารับบริการและติดต่อ หรือการรู้จักบุคลากรในวงการต่างๆ การรู้ข้อมูลจากสื่อสารมวลชน เพื่อทราบการเคลื่อนไหวได้โดยตรงและเจาะลึกมากกว่า มาดูความสำคัญของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ความสำคัญของการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อใช้ในการวางแผนการใช้สื่อนะคะ ในการทำการแบ่งส่วนการตลาด เนื่องจากมีทรัพยากรที่จำกัดจึงต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายและทำให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความพึงพอใจ เพื่อให้อยู่ได้ในธุรกิจต่อไป และต้องพยายามอำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภคเป้าหมายเกิดการซื้อ โดยการใช้กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด คลุกเคล้าให้เข้ากับผู้บริโภคเกิดความพึงพอใจสูงสุด จึงจำเป็นต้องศึกษาถึงค่านิยม ความเชื่อวัฒนธรรมต่างๆของผู้บริโภคด้วย การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ จะดูเรื่องใดบ้างนะคะ 1. ดูว่าผู้ซื้อเป็นใคร 2. ใครเป็นผู้ตัดสินใจซื้อ 3. ผู้ซื้อต้องการอะไร 4. เพราะเหตุใดผู้ซื้อจึงซื้อนะคะ 5. ผู้บริโภคซื้อที่ไหน 6. ผู้บริโภคซื้ออย่างไรนะคะ 7. ซื้อเมื่อใดตามเทศกาลหรือไม่ 8. ซื้อมากน้อยเพียงใด 9. ใครเป็นผู้ใช้สินค้าที่ซื้อ 10. พฤติกรรมที่จะซื้อในอนาคตเป็นอย่างไรสำหรับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ปัจจัยที่ 1 เป็นเรื่องของคุณลักษณะทางกายภาพของสินค้า 2. สภาพทางจิตวิทยาของผู้บริโภค และ 3. ปัจจัยด้านครอบครัว รวมถึงลักษณะของครอบครัวด้วยนะคะ ว่ามีลักษณะครอบครัวแบบไหน เป็นครอบครัวขยายหรือเป็นครอบครัวเดี่ยวเป็นต้นนะคะ 4. ด้านสังคมค่ะ ได้แก่ชนชั้นทางสังคม กลุ่มอ้างอิง ครอบครัว อาชีพ สถานภาพทางเศรษฐกิจ รูปแบบการดำเนินชีวิตและบทบาทต่างๆในสังคมนะคะ 5. ด้านวัฒนธรรม เนื่องจากว่าวัฒนธรรมต่างกันก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคที่แตกต่างกันค่ะ ตัวอย่างลักษณะของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชีวิตคู่นะคะ ก่อนแต่งงาน ก่อนแต่งงานนะคะ คู่หนุ่มสาวหรือคู่รักก็จะซื้อดอกไม้ ซื้อของขวัญวันสำคัญ ทานอาหารภัตตาคาร ซื้อเครื่องประดับมาให้ แต่เมื่อคู่แต่งงานนะคะ แต่งงานกันใหม่ๆ ก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคนะคะ ไปซื้อเป็นเครื่องครัวเฟอร์นิเจอร์ หันไปท่องเที่ยวช้อปปิ้ง หรือซื้อรถยนต์ตามความจำเป็นนะคะ หลังแต่งงานหลังจากคู่แต่งงานแต่งงานกัน1ปี พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ หลังจากแต่งงานไป10ปีนะคะ พฤติกรรมยิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงจะเริ่มทำงานหนักขึ้น มาดูความจำเป็น 5 ขั้นของมาสโลนะคะ ซึ่งมีผลสำคัญต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นอย่างยิ่งนะคะ ความจำเป็นของมาสโลขั้นที่ 1 ก็คือ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการด้านร่างกายหรือด้านกายภาพนะคะ ขั้นที่ 2 เป็นความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัย เนื่องจากว่าเมื่อมนุษย์ต้องการมีความต้องการด้านร่างกายเพียบพร้อมแล้ว ก็จะเกิดความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัย พอมนุษย์มีความต้องการความมั่นคงด้านปลอดภัยพร้อม มนุษย์ก็จะขยับความต้องการไปขั้นที่ 3 ก็คือ ความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของ หลังจากได้รับความรักแล้วมนุษย์ก็จะเกิดความต้องการขั้นที่ 4 ก็คือความต้องการเกียรติยศชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ และสุดท้ายสิ่งที่มนุษย์ต้องการก็คือความต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ไปถึงได้ไม่ง่ายนักนะคะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของแรงเสริมนะคะ แรงเสริมก็คือการทำให้ความถี่ของพฤติกรรมเพิ่มขึ้น อันเป็นผลเนื่องมาจาก ผลกรรมที่ตามหลังจากพฤติกรรมนั้นนะคะ ในส่วนของแรงเสริมนั้นจะแบ่งออกเป็นการเสริมแรงทางบวกค่ะ การเสริมแรงทางบวกหมายถึงสิ่งของคำพูด หรือสภาพการที่จะช่วยให้เกิดพฤติกรรมเกิดขึ้นอีก หรือสิ่งที่ทำให้เพิ่มความน่าจะเป็นไปได้ในการเกิดพฤติกรรม 2. การเสริมแรงทางลบนะคะ หมายถึงการเปลี่ยนสภาพการหรือเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ก็อาจจะทำให้บุคคลแสดงพฤติกรรมได้ การเสริมแรงทางลบนะคะ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมใน 2 ลักษณะด้วยกัน 1 ก็คือมีพฤติกรรมหลีกหนีนะคะ หมายถึงพฤติกรรมที่กระทำเมื่อเกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงพอใจ ก็จะมีพฤติกรรมหลีกหนีสถานการณ์นั้น 2. พฤติกรรมหลีกเลี่ยงค่ะ หมายถึงพฤติกรรมที่แสดงออกเมื่อมีสัญญาณว่าจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงพอใจเกิดขึ้น ก็จะมีพฤติกรรมที่หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นสำหรับกระบวนการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อโดย 1. ดูความจำเป็น ไม่ใช่ความต้องการนะคะ ความจำเป็นกับความต้องการนี้แตกต่างกันนะคะ ความจำเป็นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่ความต้องการอาจจะเป็นสิ่งที่ขาดได้นะคะ 2. ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ 3. ประเมินตัวเลือกอื่นๆที่หลากหลาย และ 4. การตัดสินใจซื้อ 5. พฤติกรรมหลังการซื้อ สำหรับขั้นตอนในการสร้างแผนการตลาดดิจิตัลนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดตัวตนของแบรนด์นะคะ ธุรกิจเป็นที่สนใจของตลาดหรือไม่ อะไรคือเอกลักษณ์ของธุรกิจ การสร้างจุดขายเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้าใจแบรนด์อย่างแท้จริง อันนี้คือการกำหนดตัวตนของแบรนด์นะคะ 2. สร้างกลุ่มลูกค้าในอุดมคติค่ะ ในส่วนของการสร้างลูกค้าในกลุ่มในอุดมคตินี้นะคะ Buyer Personas นะคะ คือกลุ่มลูกค้าในอุดมคติ โดยแสดงแทนคุณสมบัติของคนที่คิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะมาซื้อสินค้าและบริการ การสร้าง Buyer Personas นั้นจะต้องเก็บข้อมูลสถานที่ อายุ รายได้ ตำแหน่งงาน งานอดิเรก และสิ่งที่สนใจ รวมถึงเป้าหมายในชีวิตด้วย 3. การกำหนดวัตถุประสงค์ค่ะ ได้แก่วัตถุประสงค์หลักเพื่ออะไร และมีวัตถุประสงค์รองหรือไม่ โดยทั้งนี้วัตถุประสงค์รองจะช่วยสนับสนุนให้บรรลุวัตถุประสงค์หลัก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ธุรกิจได้รับการติดตามทางอีเมลเพิ่มขึ้น 10 คน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์รอง จะช่วยส่งผลให้ธุรกิจบรรลุวัตถุประสงค์หลักได้ง่ายขึ้น 4. เลือกวิธีการตลาดดิจิทัลนะคะ ต้องเลือกวิธีการตลาดดิจิทัลที่เหมาะสมกับธุรกิจ โดยต้องทราบถึงวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน การคำนวณว่าช่องทางไหนจะช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ง่ายขึ้น ดูตัวอย่างวิธีการตลาดดิจิทัลบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น Search Engine นะคะ Optimization หรือ SEO Pay per Click นะคะ Content Marketing Email Marketing Social Media Marketing นะคะ รวมทั้ง Influencer Marketing ค่ะ ขั้นตอนในการสร้างแผนการตลาดดิจิทัลขั้นที่ 5 นะคะ ก็คือการตั้งงบประมาณ งบประมาณเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของแคมเปญการตลาดดิจิทัลนะคะ สามารถแบ่งและบริหารงบประมาณในแต่ละช่องทางให้เหมาะสม และรู้ว่าควรเลือกใช้ช่องทางไหน ถึงจะเหมาะสมแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ 6. การประเมินผล เป็นการวัดความสำเร็จของแคมเปญนะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดผลการดำเนินงาน หรือประเมินผลการดำเนินงานว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้หรือไม่ ปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบทนะคะ เพื่อทบทวนบทเรียนออนไลน์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ